วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมากมายแห่งจังหวัดระนอง บ้านร้อยปีเทียนสือครับ ข้าน้อยขอสู่ฮกท่านผู้ชมทุกท่าน เริ่มต้นเรามาทราบถึงจุดประสงค์ที่พวกเราเลือกสถานที่แห่งนี้กันก่อนเลยครับ
เลือกสถานที่นี้เพราะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดระนอง นั่นคือเป็นที่อยู่ของท่านเทียนสือ ซึ่งมีความสำคัญต่อจังหวัดระนองในด้านเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ สอง เป็นที่ที่ทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมประจำจังหวัดระนอง นั่นคือวัฒนธรรมบาบ่ายะหยา เป็นแขกมลายูผสมกับจีนฮกเกี้ยน ซึ่งที่นี้ทำให้เราได้เห็นถึงวัฒนธรรมจังหวัดระนองของเราได้อย่างชัดเจน สาม เนื่องจากชุดวันศุกร์ของโรงเรียนเรามีกลิ่นอายของเปอรานากัน จึงเลือกบ้านเทียนสือเพื่อสื่อให้เห็นถึงความงดงามของวัฒนธรรมประจำจังหวัดระนองของเรา
เมื่อทราบถึงจุดประสงค์กันแล้ว เราก็ออกเดินทางไปยังบ้านเทียนสือกันเลยครับ
บ้านเทียนสือนะครับ ตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ เจ็ด ถนนดับคดี ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เวลาทำการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่ง เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง หก สอง เก้า ครับ
เมื่อมาถึงแล้ว เรามาฟังประวัติของบ้านเทียนสือกันดีกว่าครับ
เจ้าของบ้านคือ ท่านเทียนสือ ซึ่งเป็นหลานเขยของคอซิมชั่ว ณ ระนอง ท่านเจ้าเมืองระนอง หลังจากแต่งงานจึงได้สร้างบ้านหลังนี้ ประมาณปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เจ้าบ้านเทียนสือคนปัจจุบันคือ คุณสุภพรพงษ์ชัย พรพงษ์ หรือโกสุ ทายาทซึ่งเป็นเชื้อสายซึ่งยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
เมื่อทราบถึงประวัติความเป็นมาแล้ว เรามาเริ่มเดินทัวร์บ้านเทียนสือกันเลยครับ เริ่มจากมุมแรกนั่นก็คือหน้าบ้านเทียนสือครับ บริเวณนี้มีลานร่มแดงไว้สามารถถ่ายรูปได้ แสดงให้ตระหนักว่าจังหวัดระนองเราคือดินแดนแห่งฝน จะไปที่ไหนก็ต้องพกร่มไปด้วย ทางฝั่งขวาจะมีที่นั่งและมีการวาดกำแพง ใช้เป็นมุมถ่ายรูปได้ ส่วนทางด้านซ้ายเป็นร้านโกปีหรือร้านกาแฟและอาหารเช้าครับ ก่อนที่เราจะเข้ากันไปในบ้านเราก็จะต้องมาโฟกัสกันที่ป้ายหน้าบ้านกันก่อนครับ นั่นก็คือคำว่าฮกลกซิ่ว ซึ่งเปรียบเสมือนพรสามประการที่เป็นสิริมงคล เมื่อเราเริ่มเดินเข้าไปในตัวบ้าน มีมุมให้เราสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้ด้วยครับผมเมื่อเราเดินต่อมาเรื่อยๆนั้นจะเจอกับทางสามแยกครับ ทางฝั่งขวาจะเป็นห้องนอนครับผม ซึ่งตกแต่งด้วยศิลปะจีน ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นกลางบ้านที่เป็นกลางหาวครับผม ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำโบราณที่ต้องใช้คันชักหรือรอกดึงขึ้นมา มีการขายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากผ้าปะเต๊ะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของภาคใต้และแหลมมาลายู ท่านสามารถไปเลือกซื้อได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าถุงเครื่องแต่งกาย กระเป๋าก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้ในมุมของห้องโถงจะมีการขายของพื้นเมืองของจังหวัดระนองด้วยครับ บ้านเทียนสือหลังนี้ ทุกๆที่ล้วนเต็มไปด้วยรายละเอียดครับผม สุดท้ายนี้ เทียนแปลว่าสวรรค์ สือ แปลว่าของขวัญ เทียนสือจึงแปลว่าของขวัญจากฟ้าครับ อย่าลืมเลือกบ้านเทียนสือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อท่านมาจังหวัดระนองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ